มาส่วนที่สองก็คือในส่วนของตัวคนเรื่องความสามารถความพยายามตัวนี้บอกเลยว่าเป็น part ที่ตัวใครตัวมัน เพราะอะไรนะแต่ละคนก็ไปพัฒนาตัวเองในด้านที่ตัวเองถนัดด้านที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอยู่แล้วงั้นในส่วนของ part หนึ่ง part สองไอเนี้ยถามผมปรึกษาผมหรือเรียนรู้ทางหน้าเพจได้ถูกไหมก็คือในส่วนของชะตาฟ้าชะตาดิน ที่เหลือชะตาคนคือความสามารถความพยายามก็อยู่ที่ตัวคุณละ ว่าอ่ะคุณอยากค้าขายคุณมีทักษะในการขายไหม คุณทำพวกกราฟิกคุณมีทักษะในด้านการใช้โปรแกรมไหมถ้ามีจบตามขาคุณแข็งแรงปุ๊บทุกอย่างรอดถามว่าบางคนบอกตัวเองเก่งฮวงจุ้ยไม่สำคัญดวงไม่สำคัญพอวันดวงตกปุ๊บมาหาผมมี บางคนบอกรวยล้นฟ้าเลยพอตอนจะใกล้ตายค่อยมาบนบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีให้เห็นอยู่ตามนี่แหละงั้นพอเจอปุ๊บพอรอดปุ๊บเชื่อละ เริ่มหันมาไหว้เริ่มหันมาทำบุญโชคดีไปบุญเก่ายังมีฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเชื่อผมทำไปเลย ไม่ได้เดือดร้อนใครทำไปเลยแต่ถ้าสายวิทยาศาสตร์บอกชอบทดลอง ทำบุญมีจริงไหมลองนั่งสมาธิดูให้เข้าฌานให้ได้นั่นแหละแล้วคุณจะรู้คุณลองสิ ทำสามขาฟ้าดินคนให้ดี หลังจากเรารู้สโคปกว้างๆแล้วเราอยากจะรอดแล้วเข้ายุคเก้าเป็นยุคล้างผลาญแล้ว ใครบอกว่ามันยังไม่ล้างผลาญคุณดูสถานการณ์รอบโลกตอนนี้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจก็ดีโน่นนี่นั่นการใช้ชีวิตก็ดี สภาพภูมิอากาศก็ดี มันเริ่มรุนแรง เริ่มเด่นชัดมากขึ้นแล้วที่เหลือเราไปโฟกัสสิ่งที่เรา control ไม่ได้เสียเวลา มา control สิ่งที่เรา control ได้ดีกว่านะก็คือเนี่ยที่ผมบอกก็คือฟ้าดินคนที่เหลือ มันถึงเวลาก็หนีไม่พ้นถึงเวลาเจ๊งก็หนีไม่พ้นแต่ที่เหลือเรา save ตัวเองถึงเวลาเจ๊งแต่ตามขาดีๆเราอาจจะไม่เจ๊งก็ได้เราอาจจะรอดก็ได้โฟกัสตามขาปุ๊บที่เหลือแล้ว เราต้องวางแผนยังไงในตอนนี้ละปัจจุบันเนี่ยเราเราต้องวางแผนยังไงอยากจะรอดให้ได้อยากจะเฮงให้ได้อยากจะรวยให้ได้แล้วเพราะในเมื่อมันบอกเฮ้ยยุคเก้าคือธาตุไฟ เรารู้แล้วเฮ้ยถ้าเราทำให้ดีนั่นหมายว่าเฮ้ยมันเหมือนตัวติด speed เลยนะนี่คือข้อดีของยุคเก้า คือมันจะคอยดันให้แรงขึ้นเลยงั้นเพียงแต่แค่เราทำสามขาฟ้าดินคนให้มันดี ยุคเก้าจะดันทันทีเลยนะคุณจะไปเร็วกว่าเพื่อนเขาเรียกว่าเราวางแผนอย่างไร เป็นอีกจุดที่ทำให้หลายคนไม่ประสบความสำเร็จคือหัวข้อตรงนี้แหละ บางคนบอกชีวิตรุ่งขยายกิจการปุ๊บร่วงเจ๊งมี เขาเรียกไม่รู้จังหวะของชีวิตซึ่งเคสที่ผมดูแลผมจะมีตารางชีวิตให้หมดเลย จึงเป็นเหตุผลว่าส่งเสริมให้คุณเนี่ยดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นถาวรเนี่ยถ้าใครติดตามผมผมจะเน้นย้ำเสมอสองคำนี้คือ ถาวรและยั่งยืน ไม่เอารวยเร็วขอรวยแบบถาวรขอรวยแบบยั่งยืนก็คือการวางแผนนั่นเองเพราะฉะนั้นหนึ่งเลยในส่วนของการวางแผนตอนเนี้ยถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รู้เลยต้องวางแผนอย่างไรให้คุณรู้ไว้สองส่วน จุดสำคัญเลยคือปีชงและทิศอสูร ที่เหลือตัวที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ที่มันมีความฮิตเข้ามาก็คือคำว่ายุคก็คือยุคแปดยุคเก้าปัจจุบันคือยุคแปดปีหน้าเข้ายุคเก้าแล้วนะหนึ่งยุคยี่สิบปี ฉะนั้นถ้าเทียบความยิ่งใหญ่ตัวใหญ่สุดเลยคือยุค เล็กลงมาหน่อยคือทิศอสูร เล็กลงมาอีกคือปีชง ถามว่าทำไมทิศอสูรใหญ่กว่าทิศอสูรคือปีชงของตัวบ้าน ใครที่อยู่บ้านที่ติดทิศอสูร ไม่ว่าจะหนึ่งคนสองคนสามคนสิบคนร้อยคนอยู่ในบ้านหลังนั้นที่ติดทิศอสูรคุณก็เจอผลกระทบถ้าทำผิดกฎ มันเลยใหญ่กว่าคำว่าปีชงเพราะปีชงคือใครชงคนนั้นระวังใครไม่ชงก็อาจจะมีกิจกรรมหรืออะไรสามารถทำได้เยอะกว่าเดิมกว่าคนที่ติดปีชงตัวนี้ให้คุณใส่ใจเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่สี่กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ก็คือมันจะเข้าจากยุคแปดเป็นยุคเก้าแล้วเนี่ยก็คือต้นปีหน้า ไปหนึ่งปีก็คือสามกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเป็นช่วงที่คุณต้องโฟกัสแล้วถ้าคุณอยากจะเริ่มวางแผนชีวิตแล้วสิ่งที่คุณใส่ใจเลยคือเมื่อกี้ผมบอกคือปีชงที่ศูนย์เนี่ยยุคเรารู้อยู่แล้วมันเข้ายุคเก้าแล้ว งั้นเรามาดูปีชงปีชงปีหน้าคือฉลูมะโรงมะแม่แล้วก็จอ ส่วนเนี้ยเข้าปีชงคือปีหน้าในส่วนผมคือชงก็คือชงไม่มีชงมากหรือชงน้อย ชงน้อยก็ตายได้ถ้าคุณประมาท ให้จำคำนี้ไว้นะ เข้าข่ายสี่ปีนี้ระวังอย่างเดียวจบทิศอสูรคือหลังบ้าน ทิศใต้ ให้จำไว้ใหม่เลยหลายคนชอบจำผิดเอ้ยเข้าปีชงเข้าปีชงเข้าทิศอสูรแล้วชีวิตจะแย่ ไม่ใช่ เข้าปีชงและเข้าทิศอสูรไม่ใช่เป็นปีที่แย่แต่เป็นปีที่คุณต้องระวัง เพราะดวงเขาจะเปราะบาง ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือไม่ทำผิดกฎแค่นั้นเอง ตัวนี้ถ้าคุณไม่ทำผิดกฎนั่นหมายว่าถ้าถนนชีวิตคุณขึ้นใช่ไหมเข้าปีชงชีวิตคุณก็ขึ้นนะแต่ถ้าถนนชีวิตคุณขึ้นแต่คุณทำผิดกฎปีชง จากขึ้นมันกลายเป็น drop เลย แต่ถ้าถนนชีวิตคุณดิ่งอยู่แล้ว เป็นดวงขาลงแล้วช่วงขาลงแล้วคุณทำผิดกฎอีกคุณอาจจะ ดิ่งเหวเลยเพราะฉะนั้นผิดกฎปีชงที่ศูนย์คืออะไรบ้างทุกอย่างเลยที่เป็นสิ่งใหม่ๆซื้อบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่ซื้อรถใหม่เปิดกิจการแต่งงานก็ดีหรือในส่วนของการต่อเติมตกแต่งซ่อมแซมพวกเนี้ยไม่ควรทำ ถ้าคุณทำได้ชีวิตคุณจะไม่สะดุดเมื่อกี้บอกแล้วเข้าปีชงถ้าคุณไม่ทำผิดกฎชีวิตคุณก็ไปตามดวง แต่ถ้าทำผิดกฎเมื่อไหร่แทนที่มันจะไปตามดวงมันก็จะสะดุดละเพราะฉะนั้นตัวนี้อย่าทำผิดกฎหลายคนบอกอ้าวแล้วอย่างนี้ไม่ได้เจาะตอกขุดทุบซ่อมแซมเลยแล้วจะทำยังไงซื้อบ้านมาแล้ว ก็อย่างที่บอกย้อนกลับไปคุณไม่เคยวางแผนชีวิตไง คุณไม่เคยรู้เลยว่าอีกสามปีข้างหน้าเอ้ยเราต้องอยู่นิ่งๆแล้วนะพอเราเข้าปีชง อีกสี่ปีข้างหน้าเฮ้ยเราต้องนิ่งๆแล้วนะ เพราะบ้านติดที่ศูนย์เพราะคุณไม่เคยรู้ข้อมูลตรงนี้ คุณเลยเอ้ยรู้สึกติดขัดแล้วฮวงจุ้ยมันทำให้ชีวิตยุ่งยากไม่สนใจดีกว่า แต่คุณฝืนชะตาไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้คิดให้ดีงั้นถ้าใครเชื่อผมให้เริ่มวางแผนแล้วเอ้ยปีชงที่สุดปีไหนไล่เลยไล่ไล่ไล่เราจะได้รู้ว่าเอ้ยปีนี้ควรนิ่งนะ ปีนี้ควรลุยนะเอ้ยบ้านเราจะซื้อปีนี้ แต่ติดที่ศูนย์เราซื้อหลังใหม่ดีกว่าที่ไม่ไม่ติดที่ศูนย์แล้วพอเริ่มวางแผนได้ปุ๊บชีวิตคุณจะเริ่มราบรื่นมากขึ้น ฉะนั้นส่วนนี้ก็ให้ เริ่มวางแผนเพราะฉะนั้นอย่างน้อยอ่ะปีหน้าเรารู้แล้ว ฉลูมะโรงมะแมจอ ติดปีชง ที่เหลือทิศศูนย์ก็คืออะไรอะหลังบ้านทิศใต้นั่นหมายว่าถ้าฉลูมะโรงมะแมจออยากจะซื้อบ้านใหม่ หนึ่งถ้าแผนจะทำอยู่แล้วซื้ออยู่แล้ว สามเดือนนี้ซื้อเลยเพราะยังไม่เข้าปีชง ที่เหลือถ้าเข้าปีชงแล้ว ถ้าตามผมก็คือหยุดนิ่งๆแล้วรอพ้นปีชงแล้วก็ค่อยซื้อ บางคนบอกรีบไม่ได้ วางแผนมาแล้วต้องทำอันนี้แล้วแต่คุณเคสที่ผมเจอคือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือล้มละลายก็มี ตัวคุณเป็นคนโดนไม่ใช่ตัวผมผมได้แค่ถ่ายทอดที่เหลือแล้วแต่คุณจะเชื่อฉะนั้นตัวนี้ให้ระมัดระวังเริ่มวางแผนที่เหลือเอ้ยเรารู้แล้วปีหน้าหลังบ้านทิศอสูรคือทิศใต้ เรากำลังจะซื้อบ้านเลยก็เลี่ยงเพราะอะไรครับพอบ้านติดทิศอสูรถึงเราไม่ติดปีชงมันห้ามเจาะต่อขุดทุบ ต่อเติมตกแต่งซ่อมแซมก็หาหลังใหม่ที่ไม่ติดทิศอสูรแค่นั้นเอง ปีนี้บ้านติดทิศอสูรอยากซื้อบ้านใหม่ต้องซื้อปีไหนคะก็ตามที่ผมบอกวางแผนไปที่เมื่อกี้คุยแต่ปีนี้บ้านติดทิศอสูรอยากซื้อบ้านใหม่ก็รอให้พ้นทิศอสูรแล้วค่อยซื้อบ้านใหม่ที่บ้านไม่ติดทิศอสูรด้วยในปีนั้นๆที่เหลือก็มาดูปีชงว่าติดปีชงไหมถ้าติดก็ไม่ควรซื้อแค่นั้นเองไม่ต้องพยายามอยากซื้อร้อนจะซื้อบางคนร้อนจะซื้อเจ๊งแล้วให้ผมไปแก้ก็มี สืบไปสืบมาก็นี่แหละหนีไม่พ้นปีชงทิศอสูรเพราะฉะนั้นตัวนี้คือระมัดระวังมันแค่อยู่จังหวะที่มันไม่ใช่แต่เราอยากได้ รวยจนไม่มีวันจนก็ต้องจนเพราะสองเรื่องนี้แหละปีชงทิศอสูรก็มีเพื่อนผมนี่แหละดูยังไงก็ไม่มีวันจนสุดท้ายตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในวันที่พอวันที่เรามีทิฏฐิจะเยอะยิ่งไอ้พวกที่แบบเพิ่งรวยแบบเนี้ยทิฏฐิเยอะมากความมั่นใจเพียบ หลังบ้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องทิศอสูรไม่มีคำว่าเฉียงเพราะฉะนั้นผมตัดก็คือเหนือใต้ออกตกเท่านั้น